มิดมือเมื่อกี้นี่
เลย
บังมากามนั่นนี่
Tuấn là Tuấn nó mi đây.
มิดมือแล้วไง
การ
มิดพีน
ดิมิ
โอ้นายขุด ไป ไปรอไปแทนนี่นี่ นี่อาจจะเทียนอย่างนี้เหรอ นายเบียร์ นี่น่ะตัวกันลงผือนี่ นี่ตัวกลากันลงขีนี่
นะยางเลยสุดนี้
นายพรานกำลังดังไฟเอามาติดเนี่ย ขวานี่นะ ทีมงานเราเมื่อยนะ
งานกันบน
ได้แลนตัวนึง
ลา
ต้มซุปแล้วแก
สู้สู้นั่น ไอ้จังก็อับลือกันแกมา
มีนักราคาว่ามันยักเนี่ย
เอาไม่ตัวนี่เหรอ
กล้ามัวละมึง
เจ้าบนงอยบนงอยนวลนั่นนี่
ตักเส้นแดง
อืม
ข้อมือเรือเรือมือเนื้อแหละ
มาเจ
Đâu hún.
ไปเยอะไปเยอะ
จูสลัด
มาเร็วพี่น้องมาเร็วพี่น้อง
ยืดแต่ดอกยืดแต่มือ ไปกันหลัง ยืดแต่ยืดแต่ยืด
แน่
พีจบ
มุ ทานมูเหลือนก็คือเฮ้ยรอ
Cái này là cái rùng mã hả em?
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
Thành có gì các thằng rùng mã.
เปลยักเดี๋ยว
นอนแล้วมันรอ
ไหนแบบละเทโอ ลงลงลง
เดี๋ยวยุบเปื้อเกงแง่แร่นี่นี่ นี่
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
ฮ่า
ไอ้มันจับกองเลย ยังไม่อยู่
ปีไหนไงตัวเรา
ไอ้มันจับกองนะพิซีดนี่ แล้วมันรีกรารูปเหรอ
แกะมันนี่
คุณโอมเอาไว้เนาะ
ราคาหลักเส้นหลักล้านนี่เลย
ห้าแผ่นละเส้น
ยักษ์กัน
มันก็ไม่
Ini bom lu coba mau.
อันใหญ่เมื่อไหร่ เขาปักขาเนี่ย
Rồi tuôn nó chỉ
เต้นเอ็ดเอ็ดนอไปด้วยไอ้นับมั่วเดี๋ยวเยอะเลยเออมันจะพูดมันจะมีไปเยอะ
Nhưng tuôn nhưng mấy ngày
สละสมิ
หมดไปจำล้อมหมดไปแล้ว
ตู้
Có cái này mờ
จบ
tuôn mà thật đâu
สละโอ้
ทำทงยางเลยเนี่ยหลาย
เอ้ยเริ่มปลุกเลย
Cắm cái này
งานเจลเจ
ปลีไงเวล
สละหมดไป
อะไร
อุ่นมืออานะบ่ปุยสละเลย
พุ่น
Đã lâu có bộ luôn.
ยากคาพุ่นมาแล้ว
Giờ khăn lòng
ทางไฟบติด
À, cái này mình การ เดี๋ยวหนักพูดบอกไปเอา này
เละๆหน่อยมาติบู
อ๋อในมือ
ไหนอายอ่ะมันขี้
หยาปิดแล้วมันแน่นั่น
บ่แดง
อยากพูดมันหลักจำอ่ะ
โอ้จำรหัสคือ
ยืดเลียนอะไรนี่
เรียนเลย
ยืดเลย
จุดเลียนแค่นี้เกะกะแล้ว
โอ้
ยืด
อะไรที่มานะ
เลียดเด้เลียดนี่นี่โอ้ย
Ba mi mưa rất mưa sao luôn.
คือเล่น กล้องคือเออ
พวกให้โอ้
Lông thì tôi
กล้องคือไง
อะไรอะมึง
เพื่อนตัวยังไง
เฮ้ยอยู่ดีๆเดี๋ยวห้องนี่
คน
เป็นคนรักคือ เรื่องให้
Chắc phong rồi đấy.
ไม่ใช่สเต็ก
แบ่งกันเอาตัวละน้อยละตัวแลนตัวน้อย
แน่
เดี๋ยวเราวิธีดังเดือไปแล้ว
คนบักลายได้ตัวแลนตัวหนึ่งโอ้บ่ได้เนี่ย
เจียวเลยอย่าเวียด
เรียน
มันเรามี
Mưa rồi. Bao nhiêu phút mới tua.
เอ็ดนับพินเรือก็เต็มเลยนะ
Rôm, em
เด็กเงี้ยระมู
Con gì nữa là được rồi nữa.
ผ่านได้เห็ดเด้ที่ยอดที่เปลย
แม่ที่อยู่
ตานหลายล่ะ
หาสักอ้าวอ้าวนะก็บ่าคิดอะไรอ่ะ
เห็ดเปลทุกคน เห็ดเปลนะ
และจบเป็นอีกลายไหม
ว้า
ผัดล่าผัดล่ากันนะ
มันละมันละกันขึ้น
จังครับ
ผัดล่าไปเจี๊ยบมือนี่
อีหยกละ
จอบผ่านละกี่ไรผ่านแบบเอ้ย
คุณหลา
จุด เล็กจะหน่อยเอาไว้
ก็ทินเลย
ผมโอ้ยจับ
คุณตาดำจับแล้วเฮ็ดจางนี่
จาง
เอาผมเป็นช่วยเดี๋ยวเลยอยาก
งัวมึงจะว่าที่
เฮ้ย เป็นคนนำถึงเอาเวลาดีๆแจง
เราเขาละเอื้องกุลละมัน
ทางเนี้ยมึงมึงนี่
นอนนะเร่เร่ ไอ้น้อง
จ้า
อังครั้งเนี่ยมั่ว
ควานเชียง ควาน
นี่ก็เทล่าแน่
ลา
กลาลงอัวมั่ว
กลาลงเยอะอย่างกันเนี่ย
ช่วยลงกาลุย ช่วยลงกาลุ
สายมักพาเราลงนั่น
มุดเหลือมุดเหลือนะ ดังไฟแม่
ผม
เล่นหลังนั่งเลย
อ่ะอ่ะ
เหมือนเนี่ย
ขับผ่านคนปีคนเนี่ย
อย่างไหนอย่าอย่าป้าจะเป็นผ่านไปเถอะเราก็ถือเปรียบนักโคตรเหรอ
ผมไม่ได้ดู
ต้นนี่นี่
อะไรเนี่ยเราตูน
นั่นเลย
เฮ้ย
มีเด็กเลย
จับไหนชงเนี่ยเป้นะทำมือ
แล้วเรือ
ดูหนักกลางดูเลย
ไปอยู่มั้ง
เราข่าวคนนี้พลังนี้
ลา ดู
อ๋อใครตูน
โอ้หมูขึ้นขาโอ้เลย
เรื่องเรื่องไม่ได้ ไอ้ที่มวยน่ะเอาเอาไว้น่ะ
การnày chúng can nó mà can mà muốn về nè
เล่
cái cửa quá ra kia
ไหนตักนี่
kia ra tên lường luôn
เล่
Chua sâu chua sâu để cho กันดอก
พูดในทุน
อันขลังเนี่ยมือรอเลย
โอ้เราคนเขียนนาย
เออแลมันกดตีกัน
หัวหัว
มีดมือมือกันเลย
tuôn là tuôn nó mình đây
มีดพิน ว้าสวยกันเด้อคนนี่ ขยันขันแข็งแล้วทีมงานนั่นน่ะ มืดเลยเด้อ
เฮ้ยเนี่ยรถปีกันมันเนี่ยเราก็ทับโอ้ยหน่อย
ถึงแม่คนบำลายโอ้แต่ต้นน้อย
โอ้ยปักมันเลยตูน
บังอองบังอองมันก็
จับฝึกฝึกฝึกจับจับ
เจือบเจือบเจือบหนัก
Mẹ cái
ไว้กัน
mẹ cái
เริ่มกัน
นั่นน่ะ
คงอย่านับเลยนะคะ
สามสิบห้าคนแบ่งกัน ได้หมดนับไว้ สามสิบเจ็ด
นี่แหละตักเล็ก
น้องน้องคอชุ่มอยู่
ตำรวจแหละ
อันนี้เลือกกันน้ำเลย
หก เพื่อมีไข่โครมันขึ้นแล้วมาสั่งเนี่ยแม่
เชื่อมาพกมือมันล่างมันเลย
เขาได้พอเอาเครื่องจะพา เราพอแล้วพาเข้าไปเจอคนดูคนมวยนี่ ก็ไม่กินหรอก เราเราเรานี่ละต้องเลย ก็มันกิน
เดี๋ยวได้ปล้นมืองั้นมือ
เลยลงคมข้ามเลย
มันหมดละ
สาคน โอ้ นับคนน้องบู๊
นี่เป็นคนตาย เลียดจะลอยลิงเป็นนับคน เงินเอ็มนี่ไอ้ยี่
พี่ในได้เมื่อเอ็ด
จับหนุ่มล่างเยอะ
ไปแซ่ไปแซ่ สามสิบเจ็ดฟุตนะ
มูลบายบาย
เรื่องพูดด้วยนะ
ลูกพา ครบคนนี้
คือไงอะบิน
สามสิบเจ็ดนะกันนั่นเราครบอ่ะเฮ้ย
หิว สะอุ่นนับอ่านให้ไหนครบปีปีจำมือ
ไม่ครบ
เป๊ะมันจิ้มมันตัวกา
ลงตี
ผลลงแล้ว
ตอนคนน้ำอย่างมือ
ไข่ควบเทแล้ว
มาเพเปอร์แล้วแหละสั้นนับให้ครบ
แน่ก็ต้องมวยสั่งไข่แล้วเต้นนี่วิ่งปัดนอนนี่
แล้วดูมือเรือหมดเรียนเลย
โอ้ตัวไหนมันไม่เพิ่งมุนรู้นู่ เอ้
เอ้หนอมุ
มันเอาโบราณ
มาดูนะเอาหมูอ่ะ
ดูนั่นนี่ดูมันบู
ตับอย่างนั้นมุกก็มวยยอในเมื่อหนักขุดก็มวยก็มวย
คนไหนมือมือว่าเปี้ยอัพเปี้ยอัพเปี้ยมือ
เป็นรู้ตัว
เมื่อละเป็นนี่
ทำไหนจะไหนเนาะมวย
มันลุกไปเลย
ครบแล้ว
นายการหนาวว่า
ช้า
เคยเขาโดนอุ้นแต่ที่บอกชอบทางนั้นบ่อุ้นมาแป้งแต่อย่าพูดยำมั้ง
มันไม่อับผารับเรือแบบว่าอุ่นก็ก็เถื่อก็ผาดเถื่อยอแล้วหนักครบ
เทวว่าเป็นรู้เทวนี่นะผ่า
โอ้ดูไหนเรือนี่อาซีนี่นี่กง นี่ตัวเลนี่นี่
มืออ่ะเป๊ะ นี่อ่ะผ่านหน้าแล้ว
เอ้นั่นหมดแล้ว
เอ้ยมันเป็นยำมั่วบ่นี่
สนุกไผ่ดิ
หนบแผลจะนับให้ครบกันสิบ สามเจ็ดสามเจ็ด
เฮ้ยมันนี่ไปเท่าไหร่ ย้อนมาผ่า
เมื่อไผ่ขวดไผ่ขวดไผ่
หนบแป้นกันนักกันเป๊ะสุดเลยนี่หนบแป้นกันนี่
ตัวนี้น้องผ่านนะ
นกเอ็นเอาพารีกัน
นี่น้องผ่าน
โอ้โอ้มวย
ตอนนี้
เป็นจะมันเป็น
อ่ะ
Ừ, bên phá lên pen lông bài lông mấy.
นี่ลงนี้ นี่ลงตามนี้
Ừ.
ที่ดาวเลย
Nó ta của la
ไอ้นกพูดตั้งแต่ยอง
Buat
không được mấy cái là
เย่
sóc
บุกี้เนาะ
Ya khop la lam ra phá này khura
Phá lên pen lông cái mấy.
รู้เนี่ยคุณซีนี่นี่ เป็นนั่งนี่กันกันเลย
Thế tôi pen lông cái cái.
เส้นลอยนี่นี่เอียนลง
บกครบแล้ว
เส้นลอยนี่เห็นลง
คุณนี่น้อง
นี่โนนานนี่นี่โน
เฮ้ย
สับสนวุ่นวายนี่แหละ น้อยได้ลายพูดได้ไหม
ติดร้อยเอ้ย เปลี่ยนเลย
ยาย
อมอ่ะลำแม่เรา นี่มันอะไรเด้
ได้ ได้แล้วมันอัพโหลดหน่อยมั้ยน้ำมัน
บ้านน้ำก็สั่งซอบคุณเนี่ยมือน้ำซอบเนี่ยย่อหายรถนี้โอ้เดี๋ยวละลาย เราเน้นเลยนะ
เดี๋ยวก่อนน้องเอ็ดนั่นตัวเรื่องเรื่องเรื่องเมื่อน้องแน่นั่น
ผีลงเขียนว่าจับตักเห็นนี้นะตักครบอื้อ
เรื่องไหนโอ้โหนี่เฮ้ยนี่นี่เลยกงเมื่อนี่ตัวนี้นี่เออ เป็นเชืองแล้วเนี่ยเออ
ไหนน้ำมือหน่อยนี่
นี่เราเนี่ยเราเอาข้าวมิกซิ่งมามันรักข้าวมัน
โอ้แต่กล้องที่นู่นนะ
เนี่ยสักขอรอดนี้
Cái bấm máy không phải có mượt đi. Chứ nó nằm bù luôn nè. Nó sali ừ ừ.
เดี๋ยวหมดเยอะมูหลงเลยแทมนี่ เขามูกันมวยเมื่ออาพาดมาทาด เวลาให้คัดครบไม่ยี่คัดที่ซ้ำเลยกัน คัดครบเนี่ยหมดนะคัดครบอีก
Mình
เตียนยมเตียน
แต่ละครบครบเบิดนี่ละ
เอาคนละน้อยเอาคนละน้อย
ทิวนิ้วในต้วนนี่นี่
เออต้นครับ
คนเล็ก
น่าอยู่กับมันเข้ามา
คนเล็กนี่มันต้วนหมด
เยอะเยอะเยอะไปการไม่มาครับ
จะได้เมื่ออะไรเด้อทุกคน เอาจบคลิปซ้ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดติดตามนะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เจอกันคลิปต่อไปเมื่อละ
มันน้อย